สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เกมวันนี้เป็นเกมชิงดำนะ เป็นการเจอกันระหว่าง bostonceltics กับ Miami Heat นะ เป็นเกมที่ เจ็ด นะครับ Miami Heat นำก่อน สามศูนย์ บอสตันตีเสมอ สามสาม แล้วก็มาลุ้นเกม เจ็ด กันที่บ้าน bostonceltics นะ ก่อนเกมเนี่ยใครหลายคนก็คาดการณ์ว่า bostonceltics เนี่ยน่าจะชนะสบายในเกมวันนี้นะครับมัลคอม บร็อกดอนยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เริ่มเกมมาเนี่ยเป็นฝั่ง bostonceltics ทำได้ดีกว่าช่วงแรกไม่ว่าจะเป็น jasontatum jalenbrown ยังทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ จุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยมันเกิดที่ jasontatum เนี่ย ขึ้นไปชูตนะครับแล้วลงมาเหยียบเท้าข้อเท้าพลิก ตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกม แล้วพอกลับเข้ามาสู่เกมเนี่ย Miami Heat เนี่ยค่อยๆตีตื้นขึ้นมาได้ แล้วก็ตีเสมอได้ ท้ายควอเตอร์แรกเนี่ยฝั่ง Miami Heat เนี่ยทำการจับโซนแล้วแม็กซ์สตุตเริ่มยิงมาคาเรบมาตินเริ่มเล่นดีตั้งแต่ควอเตอร์แรกทำให้ Miami Heat เนี่ยนำไปก่อน ยี่สิบสองต่อสิบห้า ในควอเตอร์แรกนะครับ เข้าสู่ควอเตอร์ที่สองเนี่ย ควอเตอร์ที่สองเนี่ยก็ยังเป็นเกมที่สูสี bostonceltics พยายามจะตีตื้น Miami Heat วันนี้สามแต้มทำการได้ดีมาก ยิงได้แม่นมากๆ แล้วก็ jimmyButler กับคาเลบมาตินเนี่ยสม่ำเสมอมากนะครับซึ่งในควอเตอร์สองเนี่ยเททัมกับบาวก็เล่นได้ดีเช่นกัน แลกหมัดกันไปมา จบควอเตอร์สอง Miami Heat นำ ห้าสิบสองต่อสี่สิบเอ็ด นะครับ เข้าสู่ควอเตอร์ที่สามเนี่ย ควอเตอร์ที่สามเนี่ยคนที่เล่นดีมากๆคือเดริกไวท์ของ bostonceltics นะ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเดริกไวท์ยิงสามแต้มข้ามวาง พยายามจะลดจากการตามสิบคะแนนเนี่ยให้เหลือแค่เลขหลักเดียวให้ได้ แต่ว่าเมื่อไล่มาปุ๊บ bostonceltics เนี่ยก็จะโดน Miami Heat หนีห่างออกไป ไล่ก็โดนหนี ไล่ก็โดนหนี ซึ่งควอเตอร์ที่สามเนี่ยเดริกไวท์เนี่ยทำสิบสามคะแนน แต่คาเรฟมาตินก็ยังกดเก้าคะแนน แล้วมีบัตเลอร์สมทบอีกแปดคะแนน จบควอเตอร์ที่สามนะครับ Miami Heat ยังรักษาสกอร์นำอยู่ เจ็ดสิบหกต่อหกสิบหก นะ เข้าสู่ควอเตอร์ที่สี่ เปิดควอเตอร์มา jalenbrown เล่นเสีย สองสาม ทีติด แล้วก็ Miami Heat เนี่ยโตโตโตทำให้พวกเขาเนี่ยจาก สิบ คะแนนเนี่ยหนีห่างไปเป็น สิบแปด คะแนน แล้วก็คนที่เล่นได้โดดเด่นเนี่ยเป็น jimmyButler สุดท้ายแล้วความผิดพลาดของพวกเขาเองเนี่ยทำให้เขาแพ้เกมนี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามต่อแปดสิบสี่ ท้ายเกมเนี่ยก็เอาสำรองลงแล้วไม่เอาอะไรละ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับผมผมพูดถึงตัวเกมก่อน ผมว่าตัวเกมเนี่ยฝั่ง Miami Heat เนี่ยทำมาหลายจุดได้ดีมาก แต่จุดที่ผมรู้สึกว่า bostonceltics เนี่ยผมไม่ชอบที่สุดคือ จังหวะเปิดควอเตอร์สามจังหวะเปิดควอเตอร์สี่อย่างเงี้ย พวกเขาจะสมาธิไม่ดีเสีย turnover ง่าย แล้วก็ไล่ไล่ไล่จนจะเสมออยู่แล้วไล่เหลือแปดแต้ม และเดี๋ยวก็ไปเล่นเสียกันเองเล่นพลาดกันเอง โดยเฉพาะ jalenbrown วันนี้โอ้โหราคาตกเลยนะครับ วันนี้เขามี สิบเก้า คะแนน มีแปด turnover มีแปด rebound มีห้า assist field goal โดยรวมยิง ยี่สิบสาม ลง แปด field goal สาม สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Effective ลบสิบเจ็ด วันนี้ Jaylen Brown เนี่ยช่วงท้ายเกมเนี่ย ใช้คำว่าพาทีมแพ้เลยก็ได้นะ turnover สามครั้งใน quarter สี่เนี่ยเป็นแบบ turnover เข้าตาทั้งนั้นเลย แล้วก็ทั้งเกมเนี่ยก็เด่นแค่ quarter แรก quarter อื่นก็ซึมๆ ผมมองว่าความไม่มีสมาธิแล้วก็การผิดผิดพลาดพลาดเนี่ย นี่คือจุดสำคัญมากในเกมวันนี้ที่ทำให้พวกเขาแพ้นะครับ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยผมชื่นชมคาเรบมาตินนะคาเรบมาตินเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ผมว่าเล่นได้ดีมากในซีรีส์นี้ เขามี ยี่สิบหก คะแนน มี สิบ rebound มี สาม assist field goal โดยรวมเนี่ยยิง สิบหก ลง สิบเอ็ด field goal หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงอยู่ หก ลง สี่ field goal หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ jimmyButler บอกว่าเขาไม่แปลกใจเลยกับฟอร์มกับใจเจ้าตัวคาเลบมาตินเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม jimmyButler บอกว่าเขาเห็นคนเด็กคนนี้เล่นทุกค่ำคืน เวลาซ้อมด้วยกันเนี่ยเขาทำสกอร์ได้ เขาสร้างสรรค์เกมได้ เขาเล่นลูกยากได้ แล้วก็ตอนนี้ความสามารถนั้นเนี่ยได้เอามาให้ชาวโลกเห็นแล้วว่าคาเรบมาตินเนี่ยทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ถ้าย้อนจากวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยรู้ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยคาเรบมาตินเนี่ย ไม่ได้ลงมาเหยียบสนามเลย เป็นผู้เล่นที่มีชื่อแต่ไม่ได้ลงเล่น ซึ่งปีนี้เขาลงมาเล่น และก็ตลอดทั้งซีรีส์เนี่ยเขามีผลงานอยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย field goal ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงลงไป ยี่สิบสอง ลูก field goal สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญในซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็โค้ชอีริกสปอยโตเนี่ยก็ชื่นชมนะ บอกว่าคาเรบมาตินเนี่ยเป็นหนึ่งในนักสู้ มีหัวใจมีจิตวิญญาณของนักสู้ แล้วก็สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นนักสู้ตัวจริงนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่ดีของคาเรบมาตินนะ เชื่อว่าใครหลายคนที่ดูเขาเล่นเนี่ยจะภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับเขานะครับ ประเด็นที่สามนะครับผมมองว่าฝั่ง Miami Heat เนี่ยใช้การจับโซนกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มัน work ในวันนี้ และโซนของพวกเขาเนี่ยมีการลุม มีการซ้อน มีการช่วย ใต้แป้น เมื่อบอลไปถึงใต้แป้นเนี่ยจะมีคนคอยช่วยกันตลอด ตรงนี้ผมมองว่าโซนของอีริกสปอยต้าเนี่ย work มาก แล้วก็การถ่ายตัวในวันนี้ทำได้ดีมาก ผมให้เครดิตอีริกสปอยต้าพอสมควรนะสำหรับเกมวันนี้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยมันประเด็นที่แบบผมเสียดายอ่ะ ผมรู้สึกว่า jasontatum เนี่ยสามเกมที่ชนะมาเนี่ย โดดเด่นมาก แล้วก็เล่นได้ดีมากเล่นเป็นพระเอกเลย ซึ่งวันนี้ เขาไปเกิดอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกตั้งแต่ต้นเกมทำให้ jasontatum เนี่ยผิดฟอร์มเลยก็ว่าได้ วันนี้เขามี สิบสี่ คะแนน ยิงทั้งหมด สิบสาม ครั้ง ลงไปทั้งหมด ห้า ครั้ง field goal สาม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มี สิบเอ็ด rebound แล้วก็มี สี่ assist ซึ่งเรารู้เลยว่า jasontatum เนี่ยกัดฟันเล่น เพราะมันมีจังหวะหนึ่งเขาหลุดเข้าไป layup เนี่ยเขาลงมาปุ๊บแล้วหน้าเขาแบบหน้าเขาเหยเกอะหน้าเขาแบบไม่ไหวแล้วอะซึ่งเรารู้เลยว่า jasontatum เนี่ยเล่นไปขโยกไป เล่นด้วยสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นความโชคร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ แล้วผมก็มองว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ถ้า jasontatum ไม่เจ็บเนี่ย รูปเกมจะเป็นยังไง เพราะว่าตลอด สาม เกมเนี่ยทำได้ดีตลอด วันนี้โชคร้ายเจ็บเร็วไปหน่อยนะครับสำหรับ jasontatum ประเด็นที่ สี่ เนี่ยผู้เล่น Miami Heat หลายคนเล่นได้ดีมาก วันนี้ jimmyButler มี ยี่สิบแปด คะแนน มี เจ็ด rebound มี หก assist field goal โดยรวม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่ง jimmyButler เนี่ยยิงจังหวะสำคัญสำคัญได้ตลอด แล้วก็มีการเซตแผนมาให้ล่าเดริกไว้ ให้เจอกับตัวเล็กหลายต่อหลายครั้งเขาทำได้ดีมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นส่วนสำคัญในเกมวันนี้ แล้วตัวเขาเองเนี่ยได้ผู้เล่น เอ็ม วี พี ของฝั่งตะวันออก อันนี้คือหนึ่งในรางวัลที่น่าชื่นชมนะ bamadebayo เนี่ยวันนี้มี สิบสอง คะแนน สิบ rebound นะครับ แล้วก็มี เจ็ด assist ผมเป็นห่วงมากเลยนะ ดูไปดูมาเนี่ย bamadebayo เนี่ย field goal โดยรวมก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ผมเป็นห่วงว่าแบมเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะเจอโจขีดเผาหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ แม็กซ์สตุตก็ตามทรงมี แปด คะแนน แล้วก็เกฟเกฟวินเซนต์วันนี้ไม่ค่อยดื้อ เล่นตามจังหวะของเกมมี สิบ คะแนน field goal โดยรวมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี สี่ assist วันนี้เกฟวินเซนต์เล่นประมาณนี้กำลังพอดีนะคายลาวลี่เนี่ยมี เจ็ด คะแนน แล้วก็มี ห้า assist แล้วก็ดันแคนโรบินสันยิ่งเล่นยิ่งดี วันนี้ดันแคนโรบินสันเนี่ย effective บวก สิบเจ็ด นะครับเขามี สิบ คะแนน สาม แต้ม ยิงอยู่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์จากผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้เลยนะ เล่นประมาณนี้ถือว่าแจ่มแล้วนะครับสำหรับดันแคนโรบินสัน ส่วนฝั่ง bostonceltics กันบ้าง bostonceltics เนี่ย jalenbrown เล่นไม่ดี เททัมมีอาการบาดเจ็บอัลฮอฟอร์ดแบกเต็มที่แล้วได้ แปด คะแนน แปด rebound ประมาณนี้แหละสำหรับคนแก่นะ แล้วก็คนที่โดดเด่นเนี่ยเป็นเดริกไวท์เกมรับแม้จะโดนบัตเลอร์เผา แต่เกมรุกวันนี้เขาเป็น the แบกของทีมมี สิบแปด คะแนน field goal โดยรวม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มาคัสสมาร์ทวันนี้เล่นป้องกันเล่นเชื่อมเกมเป็นหลักทำคะแนนไม่โดดเด่นมี เก้า คะแนนแล้วก็ สี่ assist มัลคอมบ็อกดอนยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน เล่นแค่ เจ็ด นาที ไม่มีผลงานอะไรโดดเด่นนะ แกนวิลเลียมมี สาม คะแนน โรเบิร์ตวิลเลียมมี แปด คะแนนนะครับ จุดที่มันต่างของเกมวันนี้ถ้ามันมองค่าสถิตินะประเด็นที่ ห้า นะ วันนี้ สาม คะแนนของ Miami Heat แม่นมากๆ มีโอกาสได้จดนี้ลงตลอด วันนี้พวกเขายิง สาม แต้มอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฝั่งบอสตันโล่งเหมือนกัน แต่ยิงไม่ลง field goal อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมมองว่า เป็นจุดต่างของเกมวันนี้ แล้วก็ turnover ด้วย วันนี้bostonceltics turnover สิบห้า ครั้ง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นหนัก quarter ที่ สี่ มันเลยเป็นเรื่องที่ ยากจะแก้ตัวนะครับ jimmyButler ได้บอกหลังเกมนะครับเขาบอกว่าเราอยู่กันเป็นทีม เราอยู่เป็นกลุ่ม เราพูดคุยแล้วก็เส้นทางที่เจอ bostonceltics เนี่ยเป็นหนึ่งในด่านที่เขาต้องผ่านไปให้ได้ ตอนนี้พวกเขามีความสุขมาก แต่ยังมีความสุขแบบสุดๆไม่ได้ เพราะยังมีภารกิจในการพิชิตเดนเวอร์นักเก็ตอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเขาจะทำได้ไหมนะ ส่วน bamadebayo เนี่ยวันนี้ก็ผลงานดี ซึ่งการพา Miami Heat จากอันดับที่ แปด เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยทีมที่ทำได้ครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นทีมนิวยอร์กนิกนะครับ แล้วก็โค้ชอีริกสโปลต้าเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งคุณต้องทนทุกข์เพื่อสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ผู้เล่นกลุ่มนี้แสดงให้เห็นถึงความแบบเติบโตจากความผิดหวังแข็งแกร่งขึ้นจากความล้มเหลว ซึ่งพวกเขาทำได้ดีมากๆ ปีที่ผ่านมาเขาก็แพ้แบบนี้มาก่อน แล้วก็พวกเขาหวังว่าลูกทีมของเขาเนี่ยจะผ่านเรื่องราวยากลำบากแบบนั้นได้ เมื่อผ่านไปแล้วลูกทีมเขาจะเก่งขึ้น ซึ่งปีนี้พวกเขาทำได้ดีจริงๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยต้องชื่นชมนะ นี่คือหนึ่งในซีรีส์ที่ มีเกมสนุกสนุกหลายเกม โดยเฉพาะเกมที่แล้วมันมันสุดๆจริงๆ แล้วก็อีริกสโปลต้าได้พูดถึงว่าการที่แพ้ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายเนี่ยแล้วก็ฟื้นคืนกลับมาได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจนะ อันนี้ต้องชมของทีม Miami Heat นะหลายต่อหลายคนทำได้ดีมาก แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ ต้องลุ้นเดี๋ยวไทเลอร์ฮีโร่กลับมารอบชิงอีก เจอแบบเจอเดนเวอร์เนี่ยหน้ากระดาษเนี่ยเป็นรองอยู่แล้ว แต่ว่า Miami Heat เนี่ยเป็นรองหน้ากระดาษมาตั้งแต่มิลวอกกี้บัคเป็นรองหน้ากระดาษมาตั้งแต่ bostonceltics เขาก็ตบได้สองทีม คราวนี้เดี๋ยวมาดูว่าปาฏิหาริย์ของ Miami Heat เนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหน คิดเห็นอย่างไร พวกเขาเหมาะกับทีมระดับไหน คอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะ วันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ